ถ่ายยัง
ต่อต่อ
ว้าวโอ้ยหาวด้วยโอ้ยหาวจนฟันยาวเลย เป็นไง เมื่อเช้าจะเล่นเราซะงั้น เดี๋ยวเอา แปรงให้ นี่แปรง เจริญพรยามเย็นๆนะคุณโยมนะ เป็นไงสบายจังเลย ฮะ สบายจังวะ โอ้ย ถ้าเกาแรงก็จะ ยิ้มให้นะโยมนะ ต้องเกาพอดีพอดีมือจับเลยเนี่ย กำนิ้วเราแน่นเลย ปวดเอ้ย ให้เนนเกาให้ไหม ให้เนนเกาให้ไหมป่ะ ชิวๆ โอ้ย มันขนมันไปติดอะไรมั้ย เราก็เกาไปแล้วมันก็ ติดขน ต้องดูมุมเวลาถ่ายเราจะสวยๆ ถ่ายข้างหน้าเห็นหน้าจอ ไปถ่ายข้างหลังเลย
ขโมย แหมเซ็กซี่ดีท่านี้
อืมนอนนั่งท่าแบบเท่มากๆเลยลูก เฮ้ย เราเพื่อนกันลูก นะ เราจะ ไม่กัดกัน อ่ะลูกนี้ จับไปด้วย ถ่ายภาพให้พระอาจารย์สักภาพนึง ก็หน้าของมันนี่แหละแนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้มันเห็นหมดอ่ะ อาจารย์ทั้งหมดเป็นจอ
เออ มาแล้ว
ถ่ายยัง
ตัวแทนความตาย
ถ่ายยัง ถ่ายยัง
อย่างนั้น
ไม่มอง มองคนไม่เป็นมิตร
เน็ตฟรีพื้นเนี่ยนอนแท็กซี่รอพี่แล้ว
อืม โอเคอ่ะเปิดมา
อืม
เปิดแล้วคันนี้
เนี่ยนอนแท็กนอนแท็กซี่รอพี่แล้ว
อืมนั่น นอนรอในเฟิร์สเลย
ความตายมาแล้วสิบเมตร โต๊ะอยู่นู่น
อืม จ๋อจ๋อ
ตอนนี้กันอันนี้กันหลักๆอยู่กำลังตั้งสติ ว้าว มุมมันตรงนี้มันน่าจะได้ มองเห็นที่เฟิร์สจากระยะไกลสองร้อยเมตร ตั้งหากประมาณสามร้อยล้านเมตร มองเห็นที่เฟิร์สจากระยะไกลจากเซลเซียน สามสิบห้าจุด เอ็ม แอล สวัสดีค่ะของรู้ดูดูสิครับผม
จ๋อ
จอนั่งที่ จังนะ
อืม
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย เสียดายไม่ได้โทรศัพท์มา
จ๋อ อืม นะ
อ่อนโยนขี้แตกขี้แตน บู <laughs> นมัสการพระอาจารย์หายเหงายังจอพระอาจารย์มาเป็นเพื่อน นีนก็มาก็มาครับผม โอ้ยคันตา นอนตอนไหนยังไม่รู้เลยพี่หลับยาวเลย
อืม
นอนตอนไหนยังไม่รู้เลยหลับยาว
นอนตอนบ่าย
มาสิบสามจุด ห้าสิบครึ่ง
กลับกลับมาดีกามาครึ่งชั่วโมงละ เนาะ
อืมพี่พี่หลับไปก่อนผมอ่ะ ผมก็หลับตาม ตอนแรกกำลังดูนี่ไททันอยู่เลย ฮะ เกาเกาจุดจุดแน่เลย เกาจุดจุดใหญ่แน่เลย ฮะ <laughs> เกาจุดจุดใหญ่แน่ สวัสดียามเย็นค่ะน้องเนียนทั้งสองครับผมจออ้อนี่เกา อุทิศักดิ์ศรีศาสตร์ เขาบอกว่า เกาจุดจุดใหญ่แน่ ฮะ ไก่ย้อยครับผม สวัสดีครับน้องเนนครับผม อันนั้นไม่ใช่น้องเนนแล้วอันนั้นกลางเนน ไม่ใช่น้องเนนนะไม่ใช่น้องเนน อันนี้หลงเนนวะ เติมน้ำใส่อ่างให้จ๋อไว้กินด้วยนะคะ น้องเนนครับผม เออ
จ้ะปิดตัว
ก็สามารถสั่งการเจแปน แดนประดิษฐ์ จอการนะเคได้ดูหน่อย <laughs> กูจอ จอต้องการเขตได้แล้วเนี่ย จอการในเขตยึดทุเรียน <laughs> แล้วมันจอกำลังเชื่อมจิตไปหาอะไรรู้ไหมพี่ทุเรียน เชื่อมจิตไปหาทุเรียน สวัสดีค่ะลูกนี้และจอน้อยครับผม นี่น้อยแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ตัวเท่าตัวเท่ากับตัวเกือบเท่าเนนเฟิร์สใหญ่แล้วมั้งเนี่ย เท่าแขนนะฮะจอประมาณสองแขนประกบกันตัวใหญ่ทั้งสองแขน